กินอยู่ตอนนี้ โดนเลย
เอานะ
ใครก่อนกูจี กัน โดนเลยนะ
5
ใครไม่โดดนะกูจะรีบขึ้นแล้วไปถีบลง
4
ลงน้
3 2 1โดด เอา
จีนโด
<laughs>
น จีนโดน
กระโดดลงไปเฉยๆเนี่ย
ไอ้จีนโดน
โดดเอาขาเอาตูดลง
พ่อมึงตาย เอาอะไรลงได้
เอาลงดิ
เอาตูดลงเหรอ
โดด โดดแล้วก็เอาขาลงอะไรแต่พอถึงน้ำเอาตูดลง เอาเร็วดิ ถ้าโดดครั้งแรกได้ทีเนี้ยมันก็ชอบมันก็อันนี้แล้วก็เป็นแล้ว เดี๋ยว
เอาโดดเลยนะกูจะขึ้นไปผลักเอง
หนึ่ง
แม่จะขึ้นมา
เอา
เราจะขึ้นด้วยกูใจหายถ้ากูโดดอ่ะ
หนึ่ง เอา
โดดเลย
หนึ่ง
โดดสิเนี่ยจะมาแล้วจีน เอาขึ้นแล้วนะ
เอา หนึ่ง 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 สองสามโดด
บอกแล้วมันชนกัน
เนี่ยแค่นั้นอ่ะ โดดลงไปแล้วก็เอาตูดลง เอาโดดแล้ว
จีนมาจีน
หนึ่ง สองไม่ต้องอุดออกจมูกอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแค่หน่อยเดียวหนึ่ง สอง สาม
จีนทำได้
เอาโดด
เร็ว
ลงไปเอาตูดลง
ไอจีน
เอาเร็ว
เชื่อใจในไมจี
โอ้ย วิดีโอมันนานแล้วหนึ่ง
เชื่อใจในไมจี
สอง สามโดดลงเหมือนเราโดดน้ำธรรมดาเนี่ย
มึงมันก็
หนึ่งสองสาม
ไอ้ไฟเดินมาไอ้ไฟเดินมา
ระวังเชือกด้วยนะ
เชื่อใจในไมจี